ด้วยบรรยากาศคือฟังผมอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เศร้าอะไรนี่แต่ด้วยบรรยากาศที่เขาเล่าด้วยพลังของภาพยนตร์ที่เขาเล่าด้วยการใช้ดนตรีประกอบของเขาอะผมแบบ เชี่ยกู กูเศร้าทำไมเนี่ยกูเศร้ามากคือแบบเรารู้สึกแบบว่าขนาดผมไม่ได้มีคนที่มีลูกแล้วเด็กเล็กๆมันก็ไม่ได้สิ่งที่ผมต้องการในชีวิตนะ ผมยังมีความรู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่ามันเศร้าอ่ะ
แจ้งกันไว้ก่อนนะฮะการแสดงความคิดเห็นในไลฟ์นี้นะครับไม่ได้เป็นการกล่าวโทษดูถูกเหยียดหยามต่อคนที่ไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันนะครับรวมถึงผู้สร้างและก็ผู้เกี่ยวข้องทุกระดับต่อซีรีส์แล้วก็หนังที่เราจะได้พูดคุยในไลฟ์นี้นะครับเป็นเพียงความคิดเห็นนะครับที่มีผลจากประสบการณ์ชีวิตแล้วก็สถานะปัจจุบันย้ำนะครับไม่ใช่สัจธรรมที่ไม่สามารถถกเถียงและเห็นต่างได้นะครับ
สังเวียนมวยรองนะฮะคือภาพยนตร์จากแบรนด์ Think Cinema นะครับก็คือเป็นค่ายที่ทำ Red Life นั่นแหละแต่ที่จะไปทำ Red Life ใช่ไหมจะเป็นเรื่องของ fiction มีดารานักแสดงสังเวียนมวยรองเนี่ยเป็นภาพยนตร์ผมพูดตรงๆเลยว่าภาพยนตร์สารคดีแล้วกันเขาพยายามจะเลี่ยงคำคำนี้แต่ผมพูดตรงๆว่ามันคือภาพยนตร์สารคดีนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่สารคดีแบบที่ทุกคนเคยคิดเอาเอามานั่งเล่าเรื่องราววงการมวย no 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 มันเป็นสารคดีที่ติดตามคนไปจริงๆติดตามนักมวยสี่คนนี้ไปใช้ชีวิตอ่ะไปต่อยที่ไหนชีวิตสภาพเป็นยังไงแล้วนี่ถามว่ามันมีฉากที่แบบเป็นคนนั่งคุยไหมมีแต่ว่ามันใช้การเล่าเรื่องของของเหมือนหนังธรรมดาทั่วไปนี่แหละแต่เล่าด้วยด้วยคนจริงๆการแสดงจริงๆต่อยต่อยจริงๆอ่ะพูดสัมภาษณ์กันจริงๆเดินทางเดินไปจริงๆซ้อมมวยซ้อมมวยจริงๆ feeling ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นความเป็นภาพยนตร์ผสมด้วยมันไม่ได้มีความเป็นสารคดีจ๋าๆขนาดนั้นตอนผมดูตัวอย่างอ่ะผมเฉยๆมากๆผมรู้สึกว่าอืม แล้วที่สำคัญคือเรื่องมวยเรื่องต่อยมวยเนี่ยผมไม่ได้อินเลยแบบรู้สึกเลยว่าโอ้มันมันห่างไกลเรามากเราไม่ได้อินกับกีฬานี้เลยถ้าเป็นกีฬาฟุตบอลอะไรเงี้ยเรารู้สึกยังพออินได้บ้างแต่พอมันเป็นเป็นมวยรู้สึกโอ้โหมันห่างไกลเรามากเลยนะครับก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเท่าไหร่นะแต่พอไปดูปุ๊บปึ้มนั่งดูแล้วไฟเปิดมาปุ้มตอนจบนี่อาจจะเป็นหนังที่ ดีที่สุดของปีนี้เรื่องหนึ่งเลยผมพูดว่าเป็นหนังที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งของปีนี้เลยนะคือไม่ใช่แค่หนังไทยนะแต่หมายถึงว่าหนังที่ดีที่สุดเรื่องหนึ่งของปีนี้เลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะมันไม่ใช่เป็นหนังที่ที่เว้ยไปต่อยมวยรู้ระทึกเว้ยเราจะเป็นแชมป์ได้ไหมนู่นนั่นนี่ มันไม่ใช่ครับมันคือการเล่าชีวิตนักมวยแบบแบบโคตรเศร้าอ่ะคือ หนังเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ผมบอกให้นะมันมีมันไม่ได้เล่าแค่ชีวิตนักมวยคนเดียวแต่มันเหมือนกับว่าเล่าช่วงเวลาต่างๆในชีวิตนักมวยอ่ะมีตั้งแต่นักมวยเด็กนักมวยวัยรุ่นนักมวยในช่วงพีคแล้วก็นักมวยแก่มันจะ feel feel ประมาณแล้วก็เล่าตัดสลับกันทั้งสามคนแบบเนี้ย แต่ว่ามันก็จะเริ่มต้นที่ว่าทุกคนน่ะเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดมีชีวิตยังไงมีมุมมองวิธีคิดของตัวเองยังไงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงมีมี challenge อะไรในชีวิตต่างๆเพียงแต่วิธีการของเล่าของเขาอ่ะมันมันค่อนข้าง sad และเศร้าโดยเฉพาะดนตรีประกอบต่างๆมันเศร้ามากโดยเฉพาะสิบนาทีแรกอ่ะ สิบนาทีแรกมันมันผมไม่รู้มันนานแล้วอาจสิบห้านาทียี่สิบนาทีไม่รู้นะคือมันเล่าเกี่ยวกับนักมวยเด็กแล้วมันโอ้โหมัน มันบีบหัวใจมากๆมันเต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่บีบหัวใจเช่นนักมวยคนนี้พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยนะพ่อแม่มาฝากไว้ที่ค่ายมวยเพราะพ่อแม่ต้องเป็นคนแบบขับรถส่งไก่อะไรมันก็ไปอยู่ที่อยู่ที่มาอยู่ด้วยกันไม่ได้ลูกก็ต้องเรียนหนังสือนู่นนั่นนี่แล้วก็นานๆกลับมาทีหนังก็พาเราไปแบบว่าตอนที่พ่อแม่กลับมาพาแบบว่าไปไปต้องไปอะไรเขาต้องไปตกปลาอะไรเงี้ยต้องพาไปตกปลาลูกงอแงอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมีชกมวยอะไรเงี้ยคือมันแบบ ด้วยบรรยากาศคือฟังผมอาจจะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เศร้าอะไรนี่แต่ด้วยบรรยากาศที่เขาเล่าด้วยพลังของภาพยนตร์ที่เขาเล่าด้วยการใช้ดนตรีประกอบของเขาอะผมแบบ เชี่ยกู กูเศร้าทำไมอ่ะกูเศร้ามากคือแบบเรารู้สึกแบบว่าขนาดผมไม่ได้เป็นคนที่มีลูกแล้วเด็กเล็กๆมันก็ไม่ได้สิ่งที่ผมต้องการในชีวิตนะ ผมยังมีความรู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่ามันเศร้าอ่ะ มันเศร้ามากๆเออแล้วแบบการที่แบบห่างไกลพ่อแม่ก็ยิ่งเศร้าอ่ะพอไปวัยรุ่นมันก็จะแบบคล้ายๆเดิมก็คือแบบห่างไกลพ่อแม่เข้ามาในเมืองอะไรพวกเนี้ยมีเรื่องของของอ่ะวัย peak peak หน่อยไอ้ตรง peak เนี่ยมันก็จะ feel feel ประมาณเหมือนกับว่าเป็นหนังสารคดีต่อยมวยธรรมดาทั่วไปแหละว่าเป็นเป็นยังไงต้องชนะเท่าไหร่มีแววไหมจะมาอยู่ที่นี่ต้องชนะอะไรยังไงเขาก็จะไปโฟกัสกับกับคู่คู่เอกของมวยในช่วงนั้นว่าเป็นใครสองคนมาเจอกันแล้วผลสรุปเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบว่าเป็นเป็นหนังสารคดีธรรมดาหน่อยแล้วก็จะมีคนที่มันแก่ไปแล้วแล้วก็จะไปตามชีวิตว่าเฮ้ยเขาทำไมเขาแก่มานี้ทำไมเขายังไม่เลิกสักทีแต่มวลรวมของหนังอ่ะมันคือความเศร้าเว้ย มันไม่ใช่ความแบบ เราดูหนังสารคดีเรารู้สึกโอ้สุดยอดเลยเราตื่นเต้นกับมวยเราเราอยากจะไปดูมวยผมเห็นบางคนรีวิวบอกเฮ้ยอยากไปดูมวยอยากจะทำให้รักมวยไทยรักมวยไทยผมดูผมรู้สึกแบบ ไอ้เหี้ยไม่ว่ะคือมันรู้สึกเศร้าแทนว่าทำไมคนพวกนี้มันต้องแบบทำขนาดนี้มันต้องห่างครอบครัวทำขนาดนี้เพราะว่าโอกาสทางการศึกษาบ้างโอกาสทางชีวิตบ้างที่มันไม่มีทางเลือกโอกาสที่ทางเลือกเดียวของเขาที่จะมีชีวิตรอดคือการต้องขึ้นไปต่อยมวยแม้ว่ามันจะเจ็บปวดทรมานแม้ว่าจะจะไม่ได้ชอบด้วยซ้ำแต่ว่าชีวิตมันไม่มีทางเลือกไม่งั้นก็เจอกับความยากจนทั้งชีวิตคือมันกลายเป็นแบบเป็น feeling นั้นแทนหนังไม่ได้พูดพวกนี้นะหนังไม่ได้พูดเลยแต่ว่าเขาแสดงให้เห็นแบบพอเห็นต้องแบบน้องไปต่อยมวยแล้วแบบเจ็บร้องไห้โดนแบบโอ้ใจไม่สู้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันแบบมีแต่ความของความเจ็บปวดความทุกข์ระทนอะไรในเรื่องนี้คือแบบดูจบมาแล้วไม่ได้รู้สึกแบบฮึกเหิมแบบโอ้ดูมวยอยากออกไปดูมวยแต่มัน มันมันคือหนังชีวิตที่ของคนเป็นนักมวยคือดูจบแล้วแบบโอ้โห เศร้าชิบหายแต่ขณะเดียวกันแล้วก็ต้องชื่นชมคนสร้างนะเพราะว่า footage เหล่านี้มัน footage คนต่อยมวยเฉยๆมันจะเศร้าอะไรอ่ะ นึกออกไหม footage คนต่อยมวยเฉยๆไม่เศร้าแต่ถ้า footage คนต่อยมวย ถ้าคุณร้อยเรียงเหตุการณ์มาก่อนคุณบิวอัพเหตุการณ์มาก่อนร้อยเรียงมาก่อนใส่ดนตรีประกอบใส่ภาพประกอบใส่อะไรบางอย่าง moment บางอย่างสอดแทรกเข้าไป ไอ้เหี้ยคนต่อยมวยก็เศร้าได้ ผมว่านี่คือนี่คือความรู้สึกที่ผมดูอยู่ผมดูจบแล้วผมอึ้งว่าเออ มันสามารถจะเป็นหนังต่อยมวยแล้วเศร้าผมนึกว่าหนังต่อยมวยแล้วเศร้าว่าสุดท้ายผมนึกถึงอะไรผมนึกถึง Warrior อ่ะเป็นสิบปีแล้วมั้งที่ทอมฮาร์ดี้เล่นอ่ะ นั่นคือครั้งสุดท้ายที่ผมรู้สึกว่าเห็นคนต่อยกันแล้วแล้วอยากจะร้องไห้อ่ะเกือบเกือบร้องไห้ อีหนังเรื่องนี้ก็เป็นแบบนี้ฮะคือเห็นคนต่อยกันแล้วเศร้าเห็นคนซัดกันแล้วเศร้าเห็นคนที่ซ้อมมวยแล้วเศร้า นั่นคือนั่นคือสภาพของของสังเวียนมวยรองนะครับแนะนำมากๆ super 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 แนะนำ คือบางครั้งแนะนำเราแนะนำหนังไม่สนุกหลังดูยากเราจะบอกว่าดูยากอันนี้ดูง่ายเข้าใจง่ายดราม่าเจ็บปวดทุกข์ระทนระทมมากๆแต่อยากให้แนะนำให้ดูเพราะว่า ผมรู้สึกว่านี่ของจริงเออผมไม่ได้ของจริงแล้วก็อาจจะเป็นแห่งปีเรื่องนึงของผมในในหมวดหนังไทยอ่ะผมมั่นใจแน่ว่าแม่ง top แน่นอนแต่ว่าในหมวดของหนังโดยรวมเนี่ยขอเวลาคิดอีกทีหนึ่งว่ามันจะอยู่ประมาณ top three top five หรืออาจจะเป็น top สิบนะครับสำหรับสังเวียนมวยรองใครดูมาแล้วช่วยบอกมาหน่อยคอมเมนต์มาหน่อยว่าเออมันเป็นยังไงจะได้ชักชวนคนอื่นไปดูด้วยนะครับ Gentech House นะครับ Smart Home ตามไลฟ์สไตล์ความสะดวกสบายความปลอดภัยที่ออกแบบได้ตามต้องการด้วยอุปกรณ์ smart home ที่ควบคุมได้ผ่านมือถือนะครับสนใจอุปกรณ์ smart home ติดต่อได้ในช่องทางด้านนี้ได้เลยครับนี่ต่างๆอยากจะไปปิดไฟเปิดไฟเปิดนู่นเปิดนี่กดนู่นกดนี่กดนั้น คิว อาร์ Code ตรงนี้หรือ YouTube Gentech House เข้าไปดูก่อนที่มันมีอะไรบ้างเขาจะแนะนำอะไรไปดู Facebook ก่อนได้นะฮะ Gentech House เช่นเดียวกันหรือว่าเอ้ย เราเป็นโอสคูขี้เกียจขี้เกียจไปค้นหาข้อมูลขี้เกียจดูเองโทรไปถามแม่งเลยฮะศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ เก้า สี่ สอง สาม สี่โทรไปได้เลยนะครับเออสำหรับ Gentech House ขอบคุณมากๆนะครับเป็น Smart Home ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใครสนใจก็ไปดูกันได้แล้วเราพูดกันพร้อมกันนะฮะ Gentech House Gentech House Gentech House